สวัสดีค่ะ วันนี้ ย้อนแสง แสงมาทางนี้นะคะ นี่วันนี้มี ผัดหอย มันเป็นหอยทะเลนะคะ พี่ก็ไม่ค่อยจะไม่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่า มันคือหอยอะไร แต่ว่ามันเหนียว <laughs> แล้วก็มีตำถั่ว แล้วก็มีต้ม อืม ผักขมดอย แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยค่ะ อืม แล้ววันนี้ วันนี้จะกินข้าวด้วยนะคะ วันนี้กินข้าว เพราะว่าพี่ไม่ได้มีโปรตีนเยอะนะคะ กินข้าวด้วย อืม นี่เป็นมื้อแรกนะคะ ที่ได้กินผักขมในอเมริกาเนาะ เมื่อวาน อืม เมื่อวานกลับมาจากฟลอริดา แล้วก็แวะ เอ่อ แวะที่ ร้านเอเชียที่ virginia นะคะ ตัวเมือง ห่างจากที่นี่ประมาณสองชั่วโมง มันเข้าไปเราก็เห็นเขามีผักขมขายด้วยนะคะ ดีใจมากเลย ถกอย่างไว ประมาณ ราคาเขาลดแล้วนะคะ ราคา มัดประมาณนี้นะคะ ประมาณ เอ่อห้าดอลลาร์ห้าเหรียญเก้าสิบเก้านะ ก็ตีเป็นหกเหรียญ ก็คูณสามสิบห้านะคะ ตอนนี้น่าจะเรทเงินสามสิบห้าประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ แค่นี้เองค่ะ ผักขมดอยบ้านเราฟรีเลย ยิ่งสวนลำไยนะเยอะ เยอะอืม ชุ่มคอมาก ใส่ขิงด้วยนะคะ นี่ ขออนุญาตใช้มือช่วยหน่อย อืม อ่ะ มาอีกแล้ว อืม มันจะ มีขมนิดๆนะคะ แล้วก็มีหวานด้วยค่ะ พี่ชอบกินมาก อืม ก็มีตำถั่วด้วย ตำถั่วนี่ ใส่กะปินิดนึง แล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่พริกสี่เม็ด อู้เผ็ด อืม ที่ทะเลฟลอริดานะคะ สวยค่ะ สวย เพราะว่าสำหรับพี่นะ บ้านเราสวยกว่า อืม บ้านเราสวยกว่า น้ำก็ใสกว่า พี่ก็ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งที่ที่เขาบอกว่า อ่า มันเป็นฝั่งอ่าวเม็กซิโกนะคะ ทางนู้นน้ำจะใสกว่า พี่ก็ได้ไปฝั่งนู้นด้วยนะ มันก็ไม่ไม่เหมือนเท่าบ้านเราอยู่ดี แล้วก็ น้ำเย็นด้วยช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าหนาวเนาะ ก็มันมันเย็น หนาวเลยแหละ คือ เอาเท้าจุ่มเข้าไปนี่คือสะดุ้งเลยอะ แล้วก็ มีเอ่อ คนแก่พวก ที่เขาเกษียณเนาะ คนเกษียณเขาเยอะ อืม เกษียณเยอะค่ะที่นู่น แล้วก็ ขับรถขับลานะคะ ก็คนคนแก่ขับเยอะเนาะก็ ถ้าคนแก่ขับเยอะก็ คนแก่ขับก็อย่างที่เราเข้าใจเนาะว่าเขาอย่าแบบอย่าไป ทางไหนเขาก็ไปเลย อืม บางคนเขาก็ไม่ได้ดู ได้ดีเนาะ ขับรถต้องระวังเยอะๆเลยถ้าไปฟลอริดานะคะ สำหรับคนอื่นอาจอาจจะมองยังไงพี่ไม่รู้เนาะแต่ว่าพี่ไป ที่พี่เจอมันเป็นอย่างนี้ค่ะ อืม อืมใช่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย